สามสมุนไพรแก้ไอแก้เจ็บคอ EP.1 ครับ หน้าหนาวแบบนี้นะฮะหลายๆคนก็คงจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของอาการไอนะคะ เจ็บคอคันคอนะครับผมแล้วนี้เรามาดูกันดีกว่าครับว่ามีสมุนไพรอะไรที่ช่วยแก้ปัญหาอาการเจ็บคอให้ชุ่มคอได้บ้าง ตัวแรกเลยนะคะ หลายๆคนอาจจะยังไม่ค่อยรู้จักถ้าเป็นวัยรุ่นนะครับนั่นคือมะขามป้อม มะขามป้อมหนึ่งลูกผลเล็กๆเนี่ยนะครับมันมีวิตามินซีเนี่ยสูงเท่าๆกับส้ม หนึ่งถึงสอง ลูกที่เป็นลูกใหญ่ๆเลยนะ มีวิตามินซีสูงมาก แล้วก็ยังเป็นสมุนไพรที่เหมาะกับการที่มากินเพื่อแก้อาการกระหายน้ำหรือว่าอาการเจ็บคอได้นะครับ อาการไอมะขามป้อมนี่ช่วยได้มากจริงๆ สอง คือมะแหวงนะครับ ตัวนี้นะฮะจะช่วยได้ดีมากๆเลยสำหรับคนที่มีปัญหาอาการไอหรือเจ็บคอนะครับ เพราะว่ามันจะมีวิตามิน A วิตามิน B แล้วก็ C นะฮะ นอกจากนี้ก็ยังมีพวกเหมือนสารนะคะสื่อประสาทที่ช่วยออกฤทธิ์ในการลดบรรเทาอาการไอได้นะครับ นอกจากนี้ยังมีสารลิกนินและซาโปนินนะครับ ซึ่งทำหน้าที่เหมือนอายาปฏิชีวนะนะครับ ซึ่งจะช่วยในการลดอาการอักเสบของคอเราได้นะครับ แล้วก็ช่วยในการละลายเสมหะได้เป็นอย่างดีด้วยนะจ๊ะและตัวที่สามนะครับนั่นก็คือชะเอมเทศนะครับ
Okay.
ตัวนี้เนี่ยเขาขนานนามว่าเป็นสมุนไพรที่ช่วยในการขจัดพิษได้ดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่าชะเอมเทศเนี่ยจะช่วยทำให้ชุ่มคอนะครับ ลดอาการไอได้ แล้วก็ช่วยขับเสมหะได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันใน EP สอง นะคะว่าสมุนไพรอะไรที่ช่วยแก้ไอแก้เจ็บคอได้นะจ๊ะ